สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงพลไม่ติดคุกก็พอใจแล้ว คำพิพากษาศาล คดีลานพญานาคให้รอลงอาญา ปรับและย้ายองค์ปู่พญานาค ถือว่ามีความผิด แต่ศาลยังเมตตาให้รอลงอาญา เมื่อลุงไม่ติดคุก FC ก็สบายใจแล้ว ศาลบอกว่าสค.1 ที่นำมาแสดงนั้นเป็นสำเนาใช้ไม่ได้ จึงผิดรุกป่า เรื่องสำเนาสค.1ไม่มีคนนอกทราบเพราะปิดเป็นความลับ เป็นทีเด็ดในคดี ถ้าเปิดเผยว่าเป็นสำเนาก็จะมีคนนอกแนะนำวิธีแก้ให้ โดยยื่นเรื่องต่อนายอำเภอ ท่านก็จะติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้ แล้วท่านออกใบรับรองเพื่อนำมายื่นศาลก็เรียบร้อย จะได้ไม่ถูกดำเนินคดีรุกป่า ตัดไม้และรื้อองค์ปู่ ตอนนี้แม้จะต้องรื้อองค์ปู่ก็ยังอุทธรณ์ได้ ถ้าถึงที่สุดต้องรื้อ ก็สามารถร้องฝ่ายปกครอง โดยทำเรื่องยื่นร้องขอต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ขอใช้พื้นที่เพียง 200 ตารางวา เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะ ดีต่อจังหวัดและการท่องเที่ยวของประเทศ ท่านผู้ว่าก็จะขอต่อป่าไม้ ซึ่งพื้นที่เล็กน้อยเล็กนิดเดียว ป่าไม้คงยินดีมอบให้ ไม่ต้องย้ายองค์ปู่ ทนายก็คล้ายนายแพทย์คือชำนาญคนละด้าน แพทย์แต่ละแผนก เฉพาะทางชำนาญการรักษาโรคต่างกัน ทนายเก่งกับทนายดังที่พูดออกสื่อบ่อยๆก็ต่างกัน ทนายเก่งแต่ละคน คือทนายที่ทำคดีแบบเดียวกันซ้ำๆ หลายครั้งจึงได้ความรู้มาแก้ไขคดี ถ้าทนายเก่ง แต่มารับคดีเรื่องที่ไม่เคย ก็เหมือนทนายใหม่เวลามีปัญหาแก้ไข ไม่เป็นอาศัยดำน้ำตามน้ำไป ขอแนะนำท่านทนายนิทัศน์ ซึ่งชำนาญทำคดีที่ดิน ป่าไม้มามากมาย จะถือว่าท่านเก่งเรื่องคดีรุกป่าที่สุดในประเทศก็ได้ เพราะท่านอายุ 68 ปี สมัยนั้นเรียนจบก็ขอทำงานด้านทนายได้เลย ไม่ต้องสอบ ท่านเป็นทนายมา 44 ปี ท่านทำคดีรุกป่า หลายแห่งหลายจังหวัดเช่นที่ภูเก็ต คดีสำนักสงฆ์ถือว่าท่านเก่ง หลายด้าน โดยเฉพาะทำคดีรุกป่า ท่านแก้ไขเส้นผมที่บังคดีได้อย่างยอดเยี่ยม หากลุง กับทนายใหม่จะปรึกษาพึ่งพาท่านทนายนิทัศน์ก็จะได้รับผลดี ทนายเก่งและชำนาญที่ไม่ดังทางสื่อ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มั่นใจลุงหลุดคดีลานพญานาค ปลายปี 63 ผมเขียนว่าลุงไม่ผิดข้อหาต่างๆที่ทำในที่ดินตรงลานพญานาค พรุ่งนี้ 21 เมษายน 2565 ศาล นัดตัดสินคดี ยังมั่นใจว่าลุงพลไม่ติดคุก FC อดใจรอฟังผล อีกวันเดียวก็ทราบ ระยะหลังผมเขียนเรื่องของกกอกน้อยลงเพราะรอศาลตัดสิน รวมทั้งคดีอุ้มเด็กรอศาลกับทนายทำงาน ทางด้านยูทูบเบอร์เป็นเรื่องของน้องชายขุดคุยเรื่องส่วนตัวไม่มีสาระ มาว่าพี่ทุกวัน ส่วนพี่ก็สอนน้องนานๆครั้ง ซึ่งก็ดีแล้วที่ไม่สอนทุกวัน ยูทูบเบอร์ช่องอื่นบางช่องก็ร่วมพูดคุยเรื่องนี้ การพูดบางคำต้องมีบ้างนะที่ YouTube ช่องอื่นสงสัยจึงออกมาพูดสอบถามกัน ทำให้ดูเหมือน YouTube ทะเลาะกัน ก็ขอให้เข้าใจกัน เพราะทุกคนน่ะ ที่พูดต่างหวังดีต่อลุงป้าทั้งนั้น ส่วนตัวผมน่ะ ตลอดเวลาเกือบ2 ปีไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับคดีน้องมาเขียน เพราะกลัวเขียนผิดพลาด กระทบครอบครัวลุงป้าจะถูกตำหนิได้ จึงนิ่งเฉยตลอดมา YouTube ที่หวังดีต่อลุงก็ขอให้ทุกท่านซึ่งได้ทำความเข้าใจกันแล้ว อภัยให้กัน เพราะโตเป็นผู้ใหญ่ทุกคนควรเงียบ เรื่องเล็กนี้จะได้เป็นกำลังหลักด้านวาจาช่วยอธิบายความจริงให้ FC และคนทั่วไปทราบ ซึ่งเป็นผลดีต่อลุงป้ามาก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตามที่ได้ดูไลฟ์กันไป เช้านี้หนูผีก็ออกมานั่งด่านั่งว่า ก็ปล่อยเขาไป เกินจะเยียวยา อย่าไปให้ค่า อย่าไปสนใจ เอาเวลามาทำงานดีกว่า มาพัฒนาธุรกิจดีกว่า จะทำยังไงให้ปังเหมือนเมื่อก่อน เมื่อวานได้เข้าไปกราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์พล ที่ผมเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง ได้ไปคุยกับท่าน ผมกับท่านน่ะ จะชี้แจง FC ก่อนนะว่าเราคุยกันกับท่านน่ะมาตลอด แต่ว่าไม่ได้ออกสื่อออกโซเชียล FC คงจะรู้กันอยู่ ถ้าเราน่ะไม่ทำอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ถึงใจคน ใครจะด่าจะว่าเราเสียหาย แต่ท่านน่ะก็ย่อมรู้ดีว่า ศิษย์คนนี้เป็นยังไง อยู่มา8 ปีเป็นยังไง ไม่เคยสร้างความหนักใจ ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามที่ตกเป็นข่าว ใครจะว่าเรา คนเขาไม่ชอบเรา จะให้เขามาชมเราน่ะ มาชื่นชมเรา มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะว่าเรายังไง เขาจะอะไรยังไง ก็ปล่อยเขาไป ผมแค่มีหน้าที่อยู่กับลุง ดูแลลุง ดูแลป้า ดูแลหลังบ้าน ดูแลผลิตภัณฑ์ ให้ลุงกับป้าก็พอ วัดด่านพระอินทร์ก็คือครอบครัว ของผมอีกหนึ่งครอบครัว 8 ปีเต็มๆ ที่ผมได้มาอยู่ครอบครัว นี่ก็อีกครอบครัว ลุงพลป้าแตนก็อีกหนึ่งครอบครัวที่ผมรัก อยู่กันเหมือนพี่กับน้อง คือมันเป็นครอบครัวไปแล้ว มีความผูกพันไปแล้ว เราได้ไปอยู่กับลุงกับป้า เราก็ได้รู้นิสัยของลุงกับป้า ว่าลุงกับป้านิสัยเป็นยังไง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมเชื่อว่าเป็นการเกลียดชังมากกว่า มีเกี่ยวเนื่องหรือมีการไปกดดันกัน เพราะลุงพลน่ะเห็นมีการทำแล้ว ไม่เห็นใจว่าลุงพลเขาเจออะไรบ้าง ซึ่งลุงพลน่ะก็ได้ขอขมาแถลงขอโทษ ซึ่งถ้าเป็นพวกเราน่ะชิวๆไม่เป็นไรนะลุงพล เมื่อมันเป็นเช่นนั้นคำตัดสินเป็นที่สุดในศาลชั้นต้น เขาคงไม่อุทธรณ์ถ้าไม่อุทธรณ์ก็จบคำตัดสินก็เป็นศาลชั้นต้น ก็เป็นที่สุด ก็คือรอลงอาญา ส่วนคดีไม้มันไม่มีอะไรที่ควรจะอุทธรณ์เรื่องนั้นก็สิ้นสุด เพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนมีบางข้อถูกตัดออก จะเหลือแค่ครอบครองไม้ โทษเบาๆก็ไม่มีการอุทธรณ์แต่คดีนี้น่ะ มันจะเป็นการตัดไม้ เพราะว่าคดีขอนไม้ลุงพล คือเขาน่ะฟ้องเรื่องทำไม้ แต่ศาลน่ะก็ไม่ได้พิจารณาเรื่องทำไม้ เหลืออย่างเดียวคือครอบครองไม้คดีก็เบา แต่คดีนี้ เป็นเรื่องของตัดไม้ก็ยังมีความผิด ตรงนี้นะผมบอกว่าเป็นลักษณะประสบการณ์ของลุงพล แต่ ทำไมไม่ใช่อันอื่น ในการต่อสู้ อันนี้นะก็อยู่ในมุมมองต่างๆในการพิจารณาในส่วนตัวมองว่าเจตนาได้ประโยชน์อยู่นะ เจตนาที่จะให้เกิดความรุ่งเรือง การกระทำได้ประโยชน์เพราะว่าลุงพลน่ะ คำรับสารภาพเนี่ยถือว่าได้ลดโทษจากศาล ลุงพลสารภาพว่าตัดเรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องของ ลูกผู้ชายไม่ใช่คนชั่วร้าย ก็เขาตัด อยู่น่ะจะบอกว่าไม่ตัดก็ไม่ได้ดังนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ในมุมมองของทนายผมเชื่อว่าทนายทำคดีไม้ ดีระดับหนึ่งละ ผลการรอลงอาญาก็คือความดีของลุงพลและทุกคนด้วย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมจะกล่าวถึงบุคคลใน3บ้านเป็นหลักเท่าที่มีข้อมูลที่ปรากฏในโซเชียลหรือเป็นข้อมูลที่คนนั้นเขาพูด แสดงออกมาจริงๆไม่ได้แต่งเติมใดๆทั้งสิ้นบุคคลแรกเราจะมองข้ามเธอไม่ได้ บุคคลนั้นมีอิทธิพลต่อรูปคดีอย่างมากนั่นคือ ผู้สูญเสีย หรือผู้เป็นแม่ มีอะไรที่น่าสนใจมากในคดีนี้เราไม่ได้หมายความว่าท่านคือคนลงมือแต่ เราเนี่ยอยากนำข้อมูล บางประการกลับมาอธิบายให้ท่านทั้งหลายช่วยวิเคราะห์ กันไปด้วยอันแรกสิ่งที่คุณแม่ได้ทำให้เกิดข้อมูลเหล่านี้ขึ้น ที่ติดใจมากก็คือแม่บอกสังคมว่าเธอให้ลูกหรือพี่สาวคนโตโกหกเรื่องเวลาน้องหาย ให้โกหกว่าเผลอหลับไป10นาทีตื่นมา9โมง คือตอนนั้นทุกคนกำลังอยากรู้ว่าน้องหายกี่โมงอยากรู้ข้อมูล ข้อเท็จจริง คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องที่สุดคือพี่ บอกความจริง ได้ไหมว่าไม่เห็นน้องหรือรู้สึกว่า ไม่เห็นน้องบริเวณที่ตัวเองอยู่ประมาณกี่โมง จริงๆแล้วน่ะควรจะบอกความจริงครับ เพราะเขาน่ะเป็นน้องแต่ทำไมจึงโกหก ถ้า ไม่โกหกจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะสามารถช่วยกันได้ทัน ท่วงทีแต่เมื่อโกหกแล้วทำไมจึงโกหก ปล่อยเวลาที่จะให้ชาวบ้านรู้ความจริงส่วนตัวน่ะคิดว่า เสียหายมาก ทำไมไม่บอกความจริงหรือมันเป็นผล ผลเสียต่อใคร หรือถ้าพูดความจริงน่ะ ข้อมูลอีกอย่างคือคนที่เป็นพี่ไปเจอป้าแตนในเวลา 9:30 น.แล้วไปถามป้าแตนว่าเห็นน้องไหม ป้าแตนถามว่าทำไมหาน้องไม่เจอ เธอก็บอกว่าเผลอหลับไป10 นาที มัวแต่ดูมือถือเผลอหลับไป ยังไงก็หาต่อนะ